ว้าว สวัสดีครับ สวัสดีในช่องอ้ายไพวันอินดี้ครับผม วันนี้ตำมะละกอครับผม หรือว่าตำมะเขือเทศนะครับผม ว้าว น่ากินไหมทุกคน ลีลอครับผม อืม อืมเนาะอืม อืม แคบหมู อืม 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 ครับ ล้ำขนาดครับผม อืม จับพริกจับเกลือครับ ตำมะละกอครับผมหรือว่าตำมะเขือเทศครับผม